สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพามารับของฟรีกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันใน map CurioCity นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะครบ10,000ไลค์แล้วนะคะ เขาได้ทำการ unlock หมวกแล้วนะคะ มาดูวิธีรับกันนะคะRobux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อปร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ก็เมื่อเราเข้ามาในเกมนะคะ ก็ตรงไปข้างหน้าเลยนะคะ อยู่ข้างหน้าเราเลยนะคะ ที่มีหุ่นใส่หมวกอยู่นะคะ ก็กดเคลมเลยนะคะ นี่ ขึ้นตาว่าได้รับของแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูในตัวกันนะคะ และนี่นะคะก็คือหมวกที่เราได้รับเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นหมวกสีดำนะคะ และด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปแบบ สายฟ้านะคะ สีเหลืองนะคะ และนี่นะคะก็คือหมวกที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นหมวกสีดำนะคะ แล้วก็มีรูปสายฟ้านะคะ อยู่ตรงด้านหน้าหมวกแบบนี้เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะแมปนี้นะคะ ก็มีกระเป๋าฟรีด้วยนะคะ ใครยังไม่เคยรับนะคะ เดี๋ยวพี่เอาลิงก์แปะไว้ให้ที่ด้านบนขวามือนะคะ ก็ไปลองทำตามดูนะคะ รับไม่ยากเลยนะคะ ก็อย่าลืมมารับกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า